มาแอบดูช่างคนสวยกำลังจะทำสี กำลังเตรียมสีอยู่นะคะ ตอนนี้ช่างคนสวยนะคะ เราแอบดูเบื้องหลัง ช่างน้องแพรวนะคะ กำลังทำสีอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เขาจะพ่นสีเนาะ ช่างน้องแพรวนะคะ นี่นะคะ กำลังเตรียมสีนะคะนี่ นานใส่หมวกแล้วนะคะ FC จะพ่นสีแล้วนะคะ ช่างน้องแพรวก็เตรียมตัวแล้วนะคะ ช่างเตรียมตัวจะพ่นสีแล้ว ใส่หมวกใส่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่างน้องแพรวนะคะ
เอาจับลงเลย ไอ้นะ
เตรียมที่จะพ่นสีวันนี้นะคะ
พอแล้วบ่ครับ ครับ พอครับ เบรกครับ เบรกครับ เดี๋ยว เอาลงจังเลย
เอาลงนี่พ่อ เอาลงมาบนนี้ก่อนนะ
เอาเบรกอีกหลายๆ พอขึ้น พอขึ้น เอาเบรกเลยครับ เบรกเลยครับ เบรกแล้ว นั่นล่ะ พอดีกระโปรงกัน
เออ มือกล้องให้ก็ได้จ้ะ เฮ้ย อย่าบ้านะ
ให้ก็กราบขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ยังไงก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้นะครับ
เอาแบบที่เหลือเลย แบบยาว 3 เมตร เป็นเข่าอยู่หน้าห้องน้ำในคนตาเนี่ย ที่เหลือต้องลงหัน
เบิ่งในเด้อ รถขนละอ่อนน่ะ ปลอดภัยครับ ปลอดภัยครับ เชิญเลยครับ เชิญครับ เชิญครับ
ช่างน้องแพรวกำลังดูรถเทปูน ช่างน้องแพรวก็จะพ่นสีนะคะ พ่นสีองค์ปู่
โอ้ย เสือลายไปจำได้อยู่
รองเท้าบูท
เออ หมู่บ้าน
ป้ายแดง ป้ายแดง
แม่นครับ โอ้ ขอโทษครับ โอ้
บ่แล้วก็ติดแบบเนาะ
กำลังใจเพียบ ช่างตั้มก็มานะคะ
เพิ่นกะบ่ถอดแบบเด้ ยึดแบบเขาเลยเด้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ